รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันปวีณาสิงห์บูรณา และนี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรายังอยู่ที่ซีรีส์ที่ชื่อเชียงตุงของประเทศเมียนมาค่ะ และอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า ประเทศนี้นั้นเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศนี้มีการแบ่งการปกครองเนี่ยออกเป็นหลายรัฐด้วยกัน แล้วก็แต่ละรัฐเนี่ยนะคะก็จะมีความแตกต่างในเชิงของศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็เมืองเชียงตุงที่พวกเรากำลังอยู่ณเวลานี้ ซึ่งอยู่ในรัฐฉาน ที่นี่ก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปค่ะ มีความเอ่อเป็นยูนิคหรือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะผู้คนที่อาศัยอยู่ในเชียงตุง ไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน และอารยธรรมต่างๆ ที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามามีบทบาทในดินแดนของเมียนมา หล่อหลอมให้ภูมิภาคต่างๆในประเทศนี้ มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย และมีวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ ความหลากหลายดังกล่าวนั้นได้ทำให้ภูมิภาคต่างๆของเมียนมาก็มีกฎระเบียบแตกต่างกันออกไป การจะเข้าไปท่องเที่ยวยังรัฐต่างๆนั้น ก็จะต้องตรวจสอบก่อนค่ะว่าสามารถเข้าไปเมืองไหนได้บ้าง และจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
เอาวีซ่ามานี่ไม่ต้องใช้ไกด์ครับ ถ้ามาคนน้อยนี่เอาวีซ่ามาคุ้มกว่า
รัฐฉานก็เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ที่ไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้ในทุกพื้นที่ แต่พื้นที่ในเมืองเชียงตุงนั้น อนุญาตให้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวไทยที่มีวีซ่า หรือหนังสือผ่านแดน สามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้อย่างสบายอกสบายใจ เชียงตุงนั้นเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยมากที่สุดเมืองหนึ่งของรัฐฉานค่ะ ถึงแม้ว่าผู้คนที่นี่จะประกอบไปด้วยชาติพันธุ์และศาสนาที่แตกต่างกันไป แต่ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสมัครสมานกลมเกลียวกัน ประชากรหลักของที่นี่นั้นก็คือชาวไทยเขิน ซึ่งเป็นคนที่มีความอ่อนโยนและรักสงบค่ะ ชาวไทยเขินนั้นตั้งรกรากมาที่นี่ยาวนานแล้วค่ะ มีทั้งที่สร้างบ้านเรือนอยู่ในเมืองเชียงตุง และตั้งชุมชนอยู่ตามชานเมืองเพื่อใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ท่ามกลางธรรมชาติและวิถีเกษตรกรรม ซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ตัวเมืองเชียงตุงไม่ได้ใหญ่มากครับ ออกมาไม่ไกลมากก็จะมาถึงชานเมืองแล้ว เราก็จะสังเกตได้เลยคือบ้านก็จะเป็นทรงเดิมทรงโบราณ ปลูกบ้านสองชั้น มีทั้งบ้านที่เป็นก่ออิฐแล้วก็บ้านไม้ อยู่กับการปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็การทำการเกษตรครับ
ที่นี่คือหมู่บ้านยางขวาย หนึ่งในชุมชนไทยเขินโบราณ ที่ยังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตในแบบดั้งเดิมเอาไว้ได้
ใจผมใจ
คำว่ายางขวายนั้นนะคะ ก็คือคำว่ายังคอยในภาษาไทยค่ะคุณผู้ชม เพราะตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่า การละครั้งหนึ่งนั้นมีนักดนตรีหนุ่มผู้ติดตามเจ้าฟ้าจากล้านนา เดินทางมาที่นครเชียงตุง แล้วก็เกิดชอบพอกับหญิงสาวในหมู่บ้านแห่งนี้ จึงให้สัญญาว่าจะกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยทิ้งเครื่องดนตรีที่เรียกว่าซึงเอาไว้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ชายหนุ่มคนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาตามสัญญา จึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านนี้ว่ายางขวาย ซึ่งก็หมายถึงการยังคอยการกลับมานั่นเองค่ะ
แต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับ ชาวเชียงตุงเขาจะใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือแต่ละบ้านก็จะปลูกข้าวเอง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกผักเอง แทบจะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลย เดือนเดือนหนึ่งก็จะเข้าตลาดไปซื้อของบ้าง ก็จะซื้อเกลือ ซื้อน้ำตาล ซื้อน้ำมันที่เอามาใช้ในบ้าน ส่วนพวกเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ ปีหนึ่งก็จะซื้ออยู่ประมาณสองครั้งเองครับ ก็คือช่วงสงกรานต์ที่เป็นช่วงขึ้นปีใหม่ของเขา แล้วก็ช่วงออกพรรษา
จะชิบไป
เจ็ดสิบปลายแล้วอ๋อ
เจ้า
สังคมที่นี่ก็ยังขึ้นชื่อว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันค่ะ แปลงผักที่นี่จะปลูกรวมๆกันหลายครอบครัวบนพื้นที่เดียวกัน ซึ่งก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างยุติธรรม ผู้คนที่นี่นิยมปลูกบ้านยกพื้นสูง ซึ่งจะไม่มีการฝังเสาลงในพื้นดินนะคะ แต่ว่าจะนิยมเอาหินมารองฐานเพื่อป้องกันปลวก ส่วนฝาผนังบ้านนั้นก็ยังทำด้วยไม้ไผ่สานหรือว่าไม้แผ่นค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครมีเงินมากสักหน่อยนึง ก็อาจจะสร้างบ้านที่ก่อผนังด้วยอิฐ เพื่อความแข็งแรงของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชม อิฐของเชียงตุงนั้นมีชื่อเรียกว่าอิฐมะอุดค่ะเป็นอิฐที่มีคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่งในรัฐฉานซึ่งคนที่ทำอิฐบอกกับพวกเราว่าที่เชียงตุงไม่เคยแห้งแล้ง และไม่เคยขาดน้ำ ทำให้ดินที่นี่มีความชุ่มชื้นและเหนียวจับตัวกันเป็นก้อนจึงเหมาะสมอย่างยิ่งในการนำมาทำอิฐค่ะ การทำอิฐที่นี่นั้นจะนิยมทำกันในฤดูร้อนค่ะ เพราะว่างเว้นจากการทำนาและมีเจ้าของนาอยู่หลายแห่งนะคะที่ขายดินเพื่อเอามาทำอิฐ ซึ่งก็จะมีผู้ประกอบการมาทำสัญญากับเจ้าของที่ เพื่อขุดดินไปทำอิฐบนพื้นที่ที่ตกลงกันไว้ เมื่อครบสัญญาปั๊บบ่อดินที่ถูกขุดไปนั้นก็จะกลายเป็นบ่อน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมคะทุกวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปถ่ายทำในย่านชนบทหรือว่าหมู่บ้านเล็กๆขนาดไหนก็ตามบนโลกใบนี้โอกาสที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนั้นง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือก็จะสามารถเข้าถึงกระแสโซเชียลมีเดียหรือว่ากระแสโลกาภิวัตน์ได้อย่างง่ายๆ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าพวกเรากำลังเผชิญกับความท้าทายในการที่จะสามารถรักษาเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของแต่ละที่เอาไว้ ที่เชียงตุงก็เช่นกันค่ะคุณผู้ชมเขาโชคดีค่ะตรงที่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีสถาบันหรือว่ามีกลุ่มคนที่พยายามจะอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาไว้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสถาบันที่ว่านั้นก็คือสถาบันสงฆ์ค่ะไปติดตามรายละเอียดค่ะ ในเชียงตุงนั้นมีวัดพุทธอยู่มากกว่าสามร้อยวัด ซึ่งแต่ละวัดนั้นก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวเช่นวัดในแบบของชาวพม่า วัดในแบบของชาวไทยใหญ่ และวัดในแบบของชาวไทยเขินซึ่งเป็นวัดที่จะได้มีโอกาสพบเห็นมากที่สุดค่ะ วัดของชาวไทยเขินนั้นมีทั้งวัดขนาดเล็กที่มีพระจำวัดอยู่เพียงไม่กี่รูปไปจนถึงวัดขนาดใหญ่ซึ่งมีพระจำวัดอยู่หลายรูปด้วยกัน ซึ่งวัดขนาดใหญ่นี้นะคะจะมีศักยภาพในการทำหน้าที่เผยแพร่ความรู้ในแขนงต่างๆและหนึ่งในนั้นก็คือการเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวไทยเขิน
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศนี้นะครับทำให้วัฒนธรรมของบางชนชาติเกือบจะเลือนหายไป ซึ่งก็รวมถึงวัฒนธรรมไทยเขินด้วย แต่ว่าก็มีความพยายามในการที่จะฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเขินให้กลับคืนมา โดยจุดเริ่มต้นก็เกิดขึ้นที่วัดครับ
ที่นี่คือวัดอินบุปผาราม หรือที่ชาวเชียงตุงเรียกสั้นๆว่าวัดอิน เป็นหนึ่งในวัดไทยเขินซึ่งมีความเก่าแก่ มากไปกว่านั้นที่วัดแห่งนี้ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการฟื้นฟูและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเขิน ซึ่งริเริ่มโดยครูบาคัมภีระเจ้าอาวาสวัดอิน และสานต่อโดยครูคำรอด ลูกศิษย์วัดซึ่งเคยผ่านการเรียนภาษาไทยเขินและการฟ้อนลำที่วัดแห่งนี้มาก่อนค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องมาเรียนกันในวัดอะครับ
ก็ส่วนมากก็ส่วนรวมของเชียงตุงก็ในวัดนี่แหละค่ะ
อืม เราสอนอะไรบ้าง
สอนฟ้อนรำมั่งแล้วก็สอนให้เด็กๆเขาอ่านเขียนออกได้มั่งส่วนภาษาคืนของเรา อ่านได้เขียนได้อะไรเงี้ย
อ่า ในชีวิตประจำวันอย่างคนคนเชียงตุงเนี่ยเขาก็พูดภาษาเขินอยู่แล้วป่ะ
พูดอยู่ค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่มีตัวเขียนไม่ได้เรียนตัวเขียนเด็กรุ่น
ไม่ได้เรียนตัวเขียน
อ๋อแต่ว่าก็ไม่สามารถไปสอนเป็นโรงเรียนเป็นกิจลักษณะได้ใช่ไหมก็ต้องมาสอนกันในวัด
ยังค่ะยังไม่ได้เข้าที่รัฐบาลเลย
แล้วเรียนนี่มันมีแบ่งเป็นระดับชั้นไหมครับว่า
มีค่ะ มีปหนึ่งปสองอะไรแบบนี้ขึ้นไปแต่ที่นี่จะใช้แบบว่าเล่มหนึ่งเล่มสองอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วตำรานี่เขียนเขียนกันเอง
จะมี ตำรานี้จะมีกันเองมีกันเองมีกันมานานแล้วอะค่ะ
อ๋อ แล้วเด็กพวกเนี้ยเรียนถึงอายุเท่าไหร่อะฮะ
ก็เขาก็เรียนไปเรื่อยๆถึงเขาจะอ่านเขียนอ่านเขียนได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าอ่านพอจะอ่านเขียนได้ก็มาเปลี่ยนกันเป็นครูอย่างเงี้ยเอาแบบพี่สอนน้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นับเลขก็เหมือนกันนะที่ไทยบอกว่าหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่
เราก็หนึ่งเหมือนกัน
อ๋อไทยนับหนึ่งสองสามสี่
<laughs> แล้วก็หนึ่งสองสามสี่เหมือนกัน
อ๋อ
พยัญชนะก็เหมือนกัน
พยัญชนะสี่สิบสี่ตัวเหมือนภาษาไทย
ค่ะ
แล้วก็มีสระ
สระเหมือนกัน
มีตัวสะกด
ค่ะ
แล้วก็มีผันเสียงห้าเสียง
ผันเสียงมันจะมีเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำมันไม่มีหมดค่ะ
อ่าอักษรสูงอย่างสมมติว่ากาเงี้ยกากาก้ากากาห้าเสียง
ก็จะเป็นกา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 มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อก็จะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ว่าก็
<laughs> ค่ะ
พอเสียงแต่ละโทนเสียงก็จะมีความหมายต่างกัน
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ถ้าคนที่ได้ภาษาเขินแล้วจะไปเรียนภาษาไทยก็ง่าย
ง่ายมาก
แต่คนที่ได้ภาษาไทยจะมาเรียนภาษาเขินอาจ
ก็ง่ายเหมือนกันอยู่ <laughs> แต่จะยากกว่านิดนึงค่ะ
อ๋อมันก็จะมีหลักเชื่อม เครื่องแต่งกายเนี่ยเราจะดูดูยังไงว่าอันไหนไทยเขิน
เสื้อเป็นเสื้อป้ายที่มัดเอวอะค่ะ จะเรียกว่าเสื้อแอ่งอะเสื้อแอ่งเสื้อแอ่ง
มัดเอว เสื้ออะไรนะ เสื้อแอ้ง
เสื้อแอ่ง
แล้วสิ้นนะครับ สิ้นที่เป็นแบบไทยเขินแท้
เอาแบบนี้ค่ะ อย่างนี้จะเขาจะเรียกว่าสินจะเป็นแบบเมื่อก่อนของในในในเมืองเจ้านางอย่างเงี้ยเจ้านางเขาจะใส่กันแบบนี้ค่ะ
ๆครับ
น้องผู้ชายชุดของน้องผู้ชายจะเรียกกระดุมมัด
แล้วถ้าชุดของผู้ชายอ่ะ ครับ แล้วที่มีผ้าโพกหัวอะ
อ๋อมีอยู่ค่ะแต่ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ไม่แต่งตัวมาครบชุดกัน
อีกหนึ่งความสำเร็จในการฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยเขินของวัดอินนั้นนะคะ ก็คือการก่อตั้งคณะฟ้อนรำไทยเขินค่ะ ซึ่งคณะฟ้อนรำของที่นี่นั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มนักดนตรี ซึ่งยังคงสืบสานศิลปะการเล่นเครื่องดนตรีของไทยเขิน และกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่เห็นคุณค่าของศิลปะการฟ้อนรำของไทยเขินค่ะ คณะฟ้อนรำวัดอินจะใช้วัดอินเป็นสถานที่ในการฝึกซ้อมการแสดง นอกจากนั้นแล้วก็จะหาโอกาสไปแสดงตามงานบุญต่างๆ รวมถึงการไปคว้ารางวัลชนะเลิศจากเวทีประกวดในเชียงตุงอีกด้วยนะคะ จนได้รับการยอมรับว่านี่คือคณะฟ้อนรำอันดับหนึ่งของเชียงตุง จะงดงามขนาดไหน คุณผู้ชมไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต
คุณผู้ชมคะ ทุกวันนี้ที่เชียงตุงไม่ได้มีเฉพาะเพียงชาวไทยเขินเท่านั้นนะคะ ที่พยายามจะอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมดั้งเดิมของพวกเขา ชนเผ่าอื่นๆเขาก็พยายามทำเช่นกันกับคุณผู้ชม แล้วก็มากกว่านั้นคือเขาเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่าผู้มาเยือนอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปสังเกตและเข้าไปเรียนรู้อยู่ร่วมกับพวกเขาได้ด้วยค่ะ หมู่บ้านวันไซ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบระหว่างหุบเขา ซึ่งส่วนที่เป็นที่ราบก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวไทยเขินซึ่งนับถือศาสนาพุทธ ส่วนที่เป็นภูเขาก็จะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวอาคา หรือที่นี่เขาออกเสียงว่าอาเคอ ซึ่งที่นี่ก็จะนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ
ถึงแม้ว่าชาวเชียงตุงส่วนใหญ่จะเป็นไทยเขินแล้วก็ไทยใหญ่นะครับ แต่ก็มีชนเผ่าปะปนอยู่บ้าง ถ้าใครอยากดูวิถีชีวิตของพวกชนเผ่า ก็สามารถขับรถออกมานอกเมือง ออกจากเชียงตุงมาไม่ไกลครับ อย่างที่หมู่บ้านที่เรามาแวะนี้ก็คือหมู่บ้านวานไสอาเขอหรือว่าหมู่บ้านอาขานั่นเองครับ
ที่นี่จะประกอบไปด้วยครอบครัวชาวอาคาหรือว่าอาเคอเนี่ยนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ หลังคาเรือนค่ะ มีโบสถ์คริสต์สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศ ซึ่งเข้ามาพัฒนาวิถีชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวชมที่นี่ได้ฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด และนักท่องเที่ยวก็สามารถสนับสนุนสินค้าทำมือเล็กๆน้อยๆของชาวอาเขอได้อีกด้วยนะคะ อีกหนึ่งชนเผ่าซึ่งสามารถพบเห็นได้เฉพาะที่เชียงตุง นั่นก็คือชนเผ่าที่ชื่อว่าแอน ซึ่งหมู่บ้านที่มีชาวเผ่าแอนอาศัยอยู่มากที่สุด นั่นก็คือที่หมู่บ้านแอนหัวลัง การแต่งกายของผู้คนที่นี่ก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าสีดำที่ประดับด้วยลูกปัดสี ส่วนภาษาพูดของพวกเขานั้นก็จัดอยู่ในกลุ่มของภาษาไทยกระได คนไทยอย่างพวกเราก็พอจะฟังออกอยู่ได้เป็นบางคำค่ะ ชนเผ่าแอนนั้นนับถือศาสนาพุทธค่ะคุณผู้ชม โดยมีวัดแอนหัวลังเป็นศูนย์กลางความศรัทธาของหมู่บ้าน และเป็นสถานที่ที่ให้การศึกษาแก่บุตรหลานของชาวแอน ซึ่งพวกเขาจะนิยมส่งบุตรหลานมาบวชเรียนที่วัดแห่งนี้ค่ะ ผู้คนที่นี่ยังคงดำรงชีวิตตามแบบฉบับดั้งเดิมค่ะ คือกินอยู่อย่างพอเพียง ปลูกบ้านด้วยวัสดุที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น แล้วก็มีการหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆจากนักท่องเที่ยวด้วยการจำหน่ายผ้าทอมือ แต่ถ้าอยากซื้อหาสินค้าทำมือที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็สื่อถึงความเป็นวิถีของเชียงตุงได้จริงๆแล้วแล้วก็ ก็จะต้องเป็นเครื่องเขินโบราณค่ะ ปัจจุบันนี้การหาคนสืบสานงานหัตถศิลป์แบบนี้ต้องบอกว่ายากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นงานที่มีขั้นตอนค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ต้องใช้ความประณีตมาก ดังนั้นคนทำก็จะต้องเป็นคนที่ใจเย็นๆ แล้วก็ต้องมีความอดทนอย่างมาก เครื่องเขินของที่นี่นั้นสนนราคาก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปจนกระทั่งถึงประมาณ หกหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม คุณป้าบอกกับพวกเรานะคะว่าการจะหวังทำกำไรจากเครื่องเขินนั้นคงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากค่ะในสมัยนี้ เพราะว่าเครื่องเขินนั้นไม่ได้รับความนิยมกันในยุคปัจจุบัน แต่ว่าที่ทำอยู่นี้ก็เพราะว่าต้องการสืบสานไม่ให้เครื่องเขินนั้นสูญหายไป ในขณะเดียวกันก็ต้องหาอาชีพเสริมอื่นๆควบคู่กันไปด้วยมีดจอมคำเป็นอีกหนึ่งงานหัตถศิลป์ซึ่งทรงคุณค่าของเชียงตุง ในปัจจุบันนี้ก็เหลือผู้สืบทอดเพียงไม่กี่ราย คุณลุงคิดละ คือหนึ่งในช่างทำมีดจอมคำที่เหลืออยู่ ซึ่งพยายามรักษางานศิลป์ชนิดนี้ไว้ ด้วยความที่คุณลุงคิดละเคยเป็นช่างสลักเครื่องเงินมาก่อน จึงได้ใช้ความรู้ดังกล่าวนั้นมาสานต่อการแกะสลักลวดลายดาบตามแบบฉบับโบราณ ซึ่งคนที่ชอบสะสมดาบในละแวกรัฐฉานขึ้นไปถึงประเทศจีน ก็จะสามารถมองลายสลักออกได้ว่า นี่คือผลงานของช่างจากเมืองเชียงตุงค่ะอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวเชียงตุงซึ่งสามารถพบเห็นได้ตลอดสองข้างทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อออกเดินทางไปตามหมู่บ้านชานเมือง นั่นก็คือสาวขายครัว
สังคมเชียงตุงยังเป็นสังคมแบบอนุรักษ์นิยมนะครับ คือหนุ่มสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานกันจะไปไหนมาไหนก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสม โอกาสที่หนุ่มสาวจะออกมาเจอเจอกันเพื่อเรียนรู้กันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ดังนั้นเวลาเราผ่านมาตามนอกเมืองตามเขตชานเมืองนะฮะ จะเห็นเพิงเล็กๆ แล้วก็ขายเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆ เขาเรียกว่าสาวขายครัว ก็คือว่าน้องผู้หญิงก็จะมาขายเครื่องดื่ม คราวนี้หนุ่มๆขับรถไปมาก็จะถือเป็นโอกาสที่จะเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักเพื่อเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนครับ อายุเท่าไหร่พ่อแม่ถึงจะอนุญาตให้ออกมานั่งเล่นข้างนอกแบบเนี้ย
ก็ประมาณสิบห้า
สิบห้าสิบหก แล้วถ้าเราไม่ออกมาถ้าเราเราไม่อยากเจอใครเราไม่อยากอะไรได้ไหม
ได้
แล้วอย่างเวลาสมมติถ้านั่งอย่างเงี้ยเวลามีหนุ่มๆเข้ามาเขาอยากมามาคุยเงี้ยแล้วก็มาคุยทำความรู้จักกันใช่ไหม
ได้
แล้วถ้าเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเงี้ยเราคุยได้ไหม
ได้
อ่า
ทำความรู้จักกันได้
ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่น่ารักน่ารักของหนุ่มสาวในเมืองเชียงตุงนะคะคุณผู้ชม ถือเป็นกุศโลบายในการหาคู่ครองที่ดีที่เป็นไปอย่างเปิดเผยแล้วก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ค่ะ วิถีชีวิตในแบบฉบับของชาวเชียงตุงนั้น เป็นอีกหนึ่งมุมมองซึ่งเราได้สัมผัสแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสุขอย่างมากค่ะ ซึ่งความสุขที่ว่านั้นก็คือการที่พวกเราได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุย เข้าไปเรียนรู้จากพวกเขาอย่างใกล้ชิดและสนิทสนม เพราะด้วยบุคลิกของผู้คนที่นี่ ซึ่งมีความโอบอ้อมอารีและรักสงบ ทำให้การเดินทางเข้ามาในฐานะผู้มาเยือนอย่างชาวโลก สามร้อยหกสิบ องศา ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมจากชาวเมืองเชียงตุง ซึ่งพวกเขาพร้อมจะบอกเล่าถึงความภาคภูมิใจในวิถีเชียงตุงให้กับพวกเราได้รับทราบค่ะ คุณผู้ชมคะ ที่เชียงตุงนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปลายทางที่โลก สามร้อยหกสิบ องศาแนะนำนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำจิตน้ำใจหรือว่าความโอภาปราศัย hospitality ของผู้คนที่นั่น เอื้อและสนับสนุนให้กับพวกเรานั้นได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้อย่างง่ายๆและสบายๆ มากไปกว่านั้นด้วยภาษาที่ใช้พูดคุยกันเนี่ยนะคะ เป็นภาษาที่เราเข้าใจเขา แล้วก็เขาเนี่ยเข้าใจเรา คุณผู้ชมสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเราได้นะคะ ที่ Facebook ของรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศา ติดตามรายการย้อนหลังก็ไปที่ YouTube Channel ค่ะ เนื้อหาก็อ่านได้ที่ Post Today ฉบับวันเสาร์ สัปดาห์หน้าเราอยู่ที่เชียงตุงกันต่อนะคะ เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาที่เชียงตุง พบกันใหม่วันเสาร์หน้า ททบห้า สามทุ่มกว่าๆกับโลก สามร้อยหกสิบ องศา วันนี้สวัสดีค่ะ
ด้วยความที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองที่เชียงตุงมาร่วมพันปีแล้ว ที่นี่จึงเต็มไปด้วยวัดครับ
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider